กราบสวัสดีชาว RoV ชาว Free Fire ชาว Roblox และชาวMobile Legends ด้วยนะครับ วันนี้ฉีกหน่อยนิดนึง ก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว วันนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บ CID Shop นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่คอนเซ็ปต์แจกโค้ดนะครับ ก็เป็นธรรมเนียมของทางช่องเรานะครับ หากท่านใดยังไม่มีบัญชีก็กดสมัครเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ใส่ และท่านใดที่มีแล้วกดเข้าสู่ไปโหลด กดไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นธรรมเนียมอีกแล้วนะครับ ก็ใครต้องการสุ่มความเกลือก็สามารถสุ่มได้นะครับ ใครต้องการจะมาสุ่ม ID ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ ว่าจะซื้อ ID มาสุ่มอันไหนดีก็จะได้อะไรบ้างก็มาลุ้นกันได้ครับ ก็จะได้หรือไม่ได้ส่วนผมไม่ได้นั่นเองครับ เพราะว่าสุ่มไม่เคยได้เลยครับ เคยได้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อีกเลยโอเคครับขอบคุณครับและท่านใดต้องการเติมเครดิตเพิ่มนะครับ ก็สามารถมาทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เข้าใจง่าย ใส่ลิงก์แล้วทำรายการไปได้เลยและท่านใดต้องการมา ท่านใดที่ต้องการจะดูโค้ดดู point คงเหลือก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผม9บาทโอเคครั้งที่แล้วได้9บาทเนี่ยและจานหลักของเรานะครับ โค้ดของวันนี้นั่นเอง SEEID_BAD 1 BAD 1จะพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ SEEID_B ใหญ่ A ใหญ่ D ใหญ่ แล้วก็1นะครับโอเคไปเลยได้มา8บาทอ้าว9แล้วก็8บาท รวมเป็น17บาท โอเคครับผมครับ ก็ได้เยอะนะครับ ก็ขอบคุณทางเว็บด้วยนะครับ ที่แจกโค้ดให้มาเยอะเยอะมาก โอเค ก็วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาชี้แจงใหม่หรืออะไรแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ต้องการให้ผมลองเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เช่นเคยว่าจะลองเล่นดูครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกัน